ฮ้อยหนึ่งคือทรงเปิดถึกนะครับ
เพราะว่าผมได้มาถืกเด้อบ่าวต้อม
โอ้ พี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงแหมครับ
แม่นบ่ครับ
ตะกี้เพิ่นซื้อมา 200,000 มานะครับเนี่ยตัวนี้
ป๊าด พี่น้อง ควายแม่นี่นะครับ คือได้เลี้ยงโครงสร้างที่
แค่มันขาดน้ำเลี้ยงซื่อ เพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับบ่าวต้อม ความสูง สูง 147 ครับ ลำตัวแล้วยาวดี แข้งขาดีครับ
ฮ้อยหนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ฮ้อยหนึ่ง บ่พ้อกันโดนเนาะ
ครับ
คลิปนี้คือเด็ดนะครับ
เด็ดครับ แม่สูง 147 ครับ ลูกตัวเมียครับ
โอ้ เอา ฮ้อยหนึ่งครับ ที่พี่น้องอยากเบิ่งตัวจริงครับ ถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรให้พี่น้องจักหน่อยนะครับ
บ้านทุ่งกกทัน ตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรืองครับ เบอร์โทรก็ 061-272-9556 ครับ
คลิปนี้มีจักรายการครับ
มีรายการเดียวครับ
เอาแบบเน้นๆเลยเนาะ
เน้นๆเลยครับ
ครับ ฮ้อยหนึ่ง คือตัวนี้เป็นควายที่มีเลือดผสมเนาะ
แม่นครับ เลือดผสมออกมาไทยหลายแล้วครับ
เป็นควายที่แม่ใหญ่โครงสร้างดีเด้อพี่น้อง กระดูกแข้งขาที่ใหญ่ครับ เล็บที่หนา แม่ลูกตัวเมีย อันนี้คือลูกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวเมียครับ
ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
เพิ่นว่าหลานเก้าเจริญครับ
จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณนั้น 7-8 เดือนนะครับ
7-8 เดือน
ครับ
โอ้ แล้วแม่เพิ่นท้องบ่ครับนี่
แม่เพิ่นกำลังเป็นสัดนี่ครับ ครับบ่าวต้อม
กำลังเป็นสัดแล้ว
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาหลายปานใดเนาะแม่ลูก
โอ้ แม่ลูกผมเปิดไว้ 49,000 ครับ
49,000
ครับ แม่ใหญ่ๆแล้วครับ แข้งขาใหญ่แล้วครับ
เอา ฮ้อยหนึ่งคือทรงเปิดถึกนะครับ
เพราะว่าผมได้มาถืกเด้อบ่าวต้อม
โอ้ พี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงแหมครับ
แม่นบ่ครับ
ตะกี้เพิ่นซื้อมา 200,000 มานะครับเนี่ยตัวนี้
ป๊าด พี่น้อง ควายแม่นี่นะครับ คือได้เลี้ยงโครงสร้างที่
แค่มันขาดน้ำเลี้ยงซื่อ เพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงครับ
ฮ้อยหนึ่งเคยเห็นตอนเพิ่นอ้วนอยู่เนาะ
เห็นอ้วนครับ ตอนมันอ้วนครับ ใหญ่ครับตะกี้ เพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยง ผมเลยปล่อยออกให้ครับ
พี่น้องครับ แต่กี้บ่มีเงิน 2-3 แสนซื้อเพิ่นบ่ได้เด้
แม่นครับ เพิ่นบ่อยากขายเพิ่นเด้บ่าวต้อมตัวนี้ ผมไปคุ้มเอาซื่อ
ครับ เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวบ่
แม่น เพิ่นเลี้ยงบ่ไหวครับ
เว้าเรื่องนิสัยใจคอเชื่องเนาะ
เชื่องครับ เชื่อง
เอาเบิ่งหน้าตาเด้อครับ เพิ่นมีอัตลักษณ์ควายไทยพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำนี่มาแล้วครับ
ครับ
วงเขา
หูขาวแล้วครับ หูขาวแล้ว
โอ้ หูขาวนะครับ วงเขานี่ออกมาแล้วครับพี่น้อง
แม่น วงเขาก็ออกมาแล้วครับ
เปิดกว้างแล้วครับ กระดูกแข้งขาดีเนาะ
ใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่ดีครับ
ป๊าด พี่น้อง สะออนราคาครับ ฮ้อยหนึ่งครับ
ครับ
ถ้าเกิดอ้วนขึ้นมานี่ ผมว่าเกินราคาครับ
เกินราคาครับบ่าวต้อม
ก็คือในราคานี่ผมถือว่าเป็นราคาเนื้อซะ
แม่นครับ พี่น้อง ราคาเนี่ยไปเลยครับ เพราะว่าผมได้ถืก ผมเลยแบ่งปันไปครับ
โอ้ ดีแล้วครับฮ้อยหนึ่ง สำหรับพี่น้องเพิ่นเอาไปเฮ็ดต่อเนาะ
แม่น เอาไปจำคอกครับ ควายตัวใหญ่ๆสิครับ หายากเลยครับบ่าวตั้ม
แสดงว่าผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติ
แม่นเลี้ยงธรรมชาติครับ
เพิ่นจับสัตว์บ่เก่ง
ครับ
แต่เรื่องพวกนี้คือเฮามั่นใจครับ เพราะว่าเพิ่นเคยมีลูกมาแล้ว
แม่นครับ
พี่น้องสามารถไปจับสัตว์และก็ผสม
ครับ
ได้เลยครับ เอาเบิ่งบั้นท้ายเด้อครับ โอ้ นิสัยแม่พี่น้องมือเหรอครับ ยืนนิ่งคักไหมครับ
นิ่งครับ ลำตัวยาวดีบ่าวตั้ม
บั้นท้ายเป็นบั้นท้ายที่ใหญ่ที่เปิดเนาะฮ้อยหนึ่ง
แม่นครับ
แต่ว่าคือฤดูแล้ง
ครับ
เพิ่นอยากจะผอมอยากจะจ่อยแน่ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดถืกหญ้าอ่อนนะครับพี่น้อง เนื้อหนังมาเต็มนี่เป็นควายแม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งเด้อครับ
แม่นครับ เป็นแม่บล็อกได้สบายเลยครับ
ย่างเลยครับ ให้พี่น้องเห็นทุกส่วนเด้อ
แล้ว
เอาพี่น้องครับ ควายแม่ใหญ่ครับ ในราคาผมถือว่าโคตรคุ้มซะพี่น้อง ควายแม่ใหญ่ได้โครงสร้างที่ใหญ่ที่ยาวครับ เป็นตาเลี้ยงคักเนาะฮ้อยหนึ่ง
แม่นครับ เป็นตาเลี้ยงครับ
โอ้ นิสัยใจคอกะเชื่องคักเด้พี่น้อง
ลูกมันก็ออกมาไทยเต็มร้อยแล้วครับ บ่าวตั้ม
เป็นเชื้อสายของเก้าเจริญเนาะ
แม่นครับ
กินหญ้าดีแม่พี่น้องบ่สนใจเลยครับ คือควายแม่ลูกโคมนี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบเลี้ยงแบบกันเอง
ครับ แม่นเพิ่นบ่มีเวลาเลี้ยงครับ
ผู้เฒ่าเลี้ยงได้จับทุกมื้อไหมครับเพิ่นเลยได้ความนิ่งความเชื่องไหมครับ
ครับ
บ่คือควายฝูงเด้พี่น้อง ควายฝูงนี่ปล่อยธรรมชาติ เพิ่นจะมีความแคะนะครับ ตัวนี้สำหรับฮ้อยหนึ่ง
ครับ
คิดว่าเพิ่นได้เรื่องหยังแน่ครับ
เรื่องขาครับ บ่าวตั้ม ขาใหญ่ ลำตัวยาวครับ แข้งขาใหญ่ดี เขาก็ได้งามนะครับ บ่าวตั้ม
ได้มาทางไทยแล้วเนาะ
สูงก็ได้ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่กว่าบ่าวหนึ่งเหรอบ่าวตั้ม
ฮ้อยหนึ่งสูงเท่าไหร่ครับ
บ่าวหนึ่งสูง 180 กว่าครับ
180 กว่า
ครับ
อันนี้คือเฮารับประกันความสูงบ่ครับฮ้อยหนึ่ง
แม่น รับประกันความสูงครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะ
ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
พี่น้องครับ นี่เด้อ ควายแม่ลูกนะครับ ที่พี่น้องที่อยากเอาไปเลี้ยงและพัฒนาอยู่ แนะนำโคมนี่ครับ ฟ้าวๆ ครับ กับราคานี่ ผู้ใดเร็วผู้ใดได้เนาะฮ้อยหนึ่ง
แม่นครับ บ่าวหนึ่งได้มาถืกกับปล่อยให้พัฒนาไปพัฒนาเหรอครับ
โอ้ พี่น้องครับ ถึงไทยถึงสะออนครับ เอาฮ้อยหนึ่งครับ ทวนประวัติพันธุกรรมแล้วก็ราคาอีกรอบหนึ่ง
แม่นี่ แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับ บ่าวตั้ม ความสูงสูง 147 ครับ ลำตัวเรายาวดี แข้งขาดีครับ ท่านใดสิไปเอาไปพัฒนาแม่บล็อก เรียกแม่นี่แหละครับ บ่าวตั้ม
แนะนำเนาะ
แม่นครับ แนะนำแม่นี่แหละครับ
ราคาครับ
ราคาก็ 49,000 ครับ
ราคานี่
49,000 บาทครับ
ราคานี่ฮ้อยหนึ่งให้ต่อรองได้หลายบ่เนาะครับ
ก็ลองโทรมาคุยกันครับ ต่อรองได้ครับ
ได้ทุกราคานะครับ
ครับ
พี่น้องครับ แนะนำเด้อ คันพี่น้องอยากหาแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ เป็นแม่ลูกตัวเมียที่น่าเลี้ยงครับ
แม่นครับ บ่าวต้อม บ่าวนึกว่าสิบ่อยากขาย ยังแม่ลูกตัวเดียวนะครับ
บ่ ฮ้อยหนึ่งดีแล้วครับ คือแบ่งปันของดี
แม่นครับ ให้พี่น้องได้ต่อเนาะ แบ่งปันให้พี่น้องไปพัฒนาครับ เอาคลิปแรกประเดิมเลยครับ
ประเดิมเลยเนาะ
แม่นครับ
หลังจากที่เฮาห่างหายกันโดนเนาะ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฮ้อยหนึ่งนะครับ หาของดีของงามมาฝากพี่น้องแล้ว คันพี่น้องอยากเลี้ยงและพัฒนาอยู่กะแนะนำโคมนี้เด้อ อ้วนขึ้นมาเป็นราคาแน่นอนครับ เอาฮ้อยหนึ่งครับ
ครับ
คลิปนี้มีส่ำนี้เนาะ
ครับ มีเท่านี้แหละครับตั้ม
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ครับ
คลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางฮ้อยหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ